ในการใช้งานกับ ไลน์ นะครับ เราก็ต้องเข้ามาขอโทเค็นบนเว็บก่อน โดยเข้าไปตามลิงก์นี้นะครับ notify bot line me นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ จากนั้นล็อกอินด้วย ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับ บางครั้งนะครับ ระบบก็จะมีให้ยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เอาเลขสี่ตัวนี้ไปกรอกในแอปบนมือถือ ไลน์ ของเรานะครับ จากนั้นให้มาที่ชื่อของเรานะครับ เลือกไปที่ My Page แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า generate token พิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น IoT ส่วนด้านล่างก็จะมีให้เลือกให้ส่ง ไลน์ เข้า ไลน์ ของเราเอง หรือว่าจะให้ส่งเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ กลุ่มข้างล่างจะเป็นชื่อกลุ่มของเราที่มี ในที่นี้ผมเลือกให้ส่งเข้าหาตัวเองนะครับ เสร็จแล้วกด generate token ได้เลยครับ ก็จะมีโทเค็นขึ้นมาเป็นตัวอักษรนะครับ ให้ทำการ Copy เก็บเอาไว้ ผมก็จะ Copy ไปเก็บไว้บน Notepad ก่อนนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของโค้ดนะครับ ให้ทำการ Copy โค้ดบนเว็บนะครับ มาวางบน Arduino ไอ ดี อี นะครับ และจะมีส่วนที่ต้องแก้ไขคือชื่อ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้เป็นรหัส Wi-Fi ครับ ส่วนตรงนี้เป็นโทเค็นที่ได้จากเว็บเมื่อกี้นะครับ ส่วนนี้เป็นเวลาที่จะหน่วงการแจ้งเตือนซ้ำนะครับ เมื่อมีค่ากระแสเกินนะครับ มีหน่วยเป็นมิลลิวินาทีนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ หกสิบ วินาทีนะครับ อันนี้เป็นค่ากระแสที่ต้องการให้เตือนนะครับ อย่างนี้คือถ้ามากกว่า หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ให้แจ้งเตือนผ่านทางไลน์นะครับในส่วนของ ไลน์ นะครับ ก็ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้จะให้แจ้งเตือนเมื่อค่ากระแสนะครับ มากกว่าค่าที่กำหนดไว้เมื่อข้างต้นนะครับ สามารถจะแก้เป็นค่าวัตต์หรือค่าโวลต์อะไรก็ได้นะครับ เมื่อค่ามากกว่าที่เราได้ตั้งไว้ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับ อันนี้เป็นข้อความที่เรากำหนดขึ้นนะครับ หลังจากแก้แก้ไขเสร็จก็ อัปโหลดได้เลยครับ อย่าลืมเลือกบอร์ดและพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ากระแส ที่วัดได้มากกว่า หนึ่ง แอมป์ที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมี ข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ และถ้ากระแสยังเกินอยู่หลังจากผ่านไป หกสิบ วินาทีนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนมาอีกรอบ นี้นะครับ กระแสก็ยังเกิน หนึ่ง แอมป์อยู่ก็จะมีแจ้งเตือนมาทุก หกสิบ วินาทีนะครับ